จากคลิปที่แล้วเราจัดระเบียบข้อมูลจนได้หน้าตาแบบนี้ คลิปนี้เราจะมาสร้างแดชบอร์ดหน้าตาแบบนี้กัน ว้าว ดูน่าสนุกใช่ไหมครับ ความเจ๋งก็คือผมสามารถเลือกได้ว่าจะดูข้อมูลปีไหน เช่นปี 20 หรือว่าปี 19 หรือผมสามารถเปลี่ยนนะครับ Nation Group ครับ เช่นเปลี่ยนไปดูที่ยุโรปหรือว่า Middle East ก็ได้ เจ๋งใช่ไหมครับ มาเริ่มต้นกันครับ โดยจุดแรกครับ ผมจะมาสร้างกราฟโดนัทแบบนี้ก่อน พร้อมกับ Slicer ปี แล้วก็ Nation Group มาดูกันเลย ตอนนี้เรามีข้อมูลอยู่ 3 มุมมองก็คือ Nation Group Nation Year ส่วนตัวเลขก็คือ Arrival หรือว่าจำนวนท่องเที่ยวนะครับ เวลาสร้างกราฟครับ เราจะสร้างกันที่ Report View ตัวนี้ครับ เริ่มแรกครับ เราจะสร้างกราฟโดนัทครับ ก็ไปเลือก Donut Chart ตัวนี้ครับ พอคลิกไปปุ๊บ เราต้องการได้ออกมาเป็น Nation Group ครับ ผมก็ไปติ๊กคำว่า Nation Group ครับ ตัวเลขครับก็ไปติ๊กคำว่า Arrival ออกมาเป็นแบบนี้ คราวนี้ในทางปฏิบัติครับ เราจะไม่ทำเป็นแบบนี้ อ้าวทำไมล่ะ เพราะว่าตัวเลข arrival ตัวนี้ครับ เราใช้วิธีการติ๊กหรือว่าดึงมาใส่บริเวณนี้ครับ ข้อมูลที่เป็น value ตัวนี้ครับ ต้องใช้เป็น measure ไม่ใช่ไปลากตัวเลขมาตรงๆนะครับทำไมต้องใช้เป็น measure เพราะมันมีข้อเสียหลายอย่าง เช่น ตัวเลขจะไม่จัด format สมมติผมนำเมาส์ไปวางบริเวณกราฟแบบนี้ครับปุ๊บจะขึ้นเป็น tooltip ขึ้นมา สังเกตว่าตัวเลขนั้นจะไม่มีคอมมาคั่นซึ่งอ่านได้ค่อนข้างยากนี่คือประเด็นที่ 1 ประเด็น 2 คือ ถ้าเราสร้างออกมาเป็น measure หรือว่า explicit measure เนี่ยสามารถนะครับนำไปอ้างอิงกับ measure อื่น ๆ ได้ ประเด็น 3 คือเราสามารถที่จะเขียนสูตรให้มีความซับซ้อนเท่าไหร่ก็ได้ ดังนั้นมาสร้างเป็น measure กัน ตรงจุดนี้ผมจะไม่เอาเนาะปุ๊บเอาออกไปก่อน เวลาสร้าง measure ครับเราก็ไปที่นะครับคำว่า new measure เสร็จปุ๊บเราก็จะไปใส่สูตร เช่นผมตั้งชื่อครับผมลบคำว่า measure ทิ้งไปก่อนเนาะผมขอขยายเนาะนะครับ ก็กด Ctrl กับ Looking Mouse นะครับ จะเป็นการขยายบริเวณ Formula Bar นะครับ ผมก็ตั้งชื่อว่า total arrival ครับ เท่ากับครับเราต้องการที่จะรวมก็คือการ sum ครับ sum นะครับ กด tab ปุ๊บนะครับ ต้องการ sum คอลัมน์ที่ชื่อว่า arrival แต่ว่าการอ้างอิงคอลัมน์ต้องอ้างอิงชื่อตารางด้วย ตารางชื่อ t raw data arrival ครับ แล้วก็ปิดวงเล็บ enter ฟึบพอได้ measure มาเรียบร้อยครับ จะสังเกตว่าจะมี ribbon ใหม่ชื่อว่า measure 2 ครับ ผมขอปรับ format เนาะ เช่น default มันเป็น whole number ครับ ผมขอใส่ comma แบบนี้ด้วย สังเกตว่าตอนนี้เรามีนะครับ measure ชื่อ total arrival แล้วนะครับ ผมก็ดึงมาไว้ที่บริเวณของ value แบบนี้ฟึบจะพบว่าได้นะครับกราฟออกมา แต่พอผมนำเมาส์ไปวางไว้จะขึ้น tooltip ครับ สังเกตว่า tooltip ครับจะมี comma ได้แบบนี้ แปลว่าตอนนี้ครับเราจะใช้คำว่า total arrival ที่เป็น measure แทนคำว่า arrival เบื้องต้นผมขอปิดฟิลเตอร์ไว้ก่อนเนาะจะได้มีกราฟใหญ่ๆขึ้นมา ประมาณแบบนี้เราได้มาแล้วเรียบร้อยครับอันนี้คือกราฟโดนัทแต่ว่าตัวนี้ครับมันเป็นข้อมูลของปี 19 กับปี 20 รวมกันนะครับผมจะต้องสร้าง slicer เพื่อแยกระหว่างปี 19 กับปี 20 แล้วก็ไปเลือก slicer ครับผมก็คลิกที่ Canvas ก่อน แล้วก็ไปคลิก Slicer พอคลิกมาปุ๊บนะครับ มันจะถามว่าใช้มุมอะไรเนาะเราก็ใช้มุมมองของ year ครับ ติ๊กคำว่า year ปุ๊บนะครับ คราวนี้เนื่องจากว่า year ของเราครับเป็นตัวเลขนั้นๆ default จะออกมาเป็นแบบ between นะครับ ผมขอเปลี่ยนครับโดยการไปคลิกที่ไอคอนเล็กๆ ตรงนี้ครับ แล้วเปลี่ยนเป็นคำว่า list นะครับแบบนี้ คราวนี้ default ของ slicer นะครับมันจะเป็นแนวตั้ง ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเป็นแนวตั้งเพราะมันดูเล็กเกินไปนะครับ ผมชอบใหญ่ๆ ทางแก้คือลองปรับเป็นแนวนอนครับ วิธีการครับก็คลิกที่นะครับไอคอนตัวแปรงทาสีตัวนี้ครับปุ๊บ แล้วหาคำว่า general ครับ จากนั้นครับลองดูคำว่า orientation ครับ default เป็น vertical ผมจะปรับเป็นคำว่า horizontal ปุ๊บ นะครับ แล้วก็ลองจัด format ตามต้องการ เช่นผมจัดออกมาเป็นประมาณนี้ ตอนนี้มาทดสอบครับ เช่นผมคลิกเป็นปี 19ปุ๊บ ตัวเลขจะเปลี่ยนเนาะ หรือว่าคลิกเป็นปี 20 ตัวเลขก็จะเปลี่ยน คราวนี้เรามาลองสร้างเป็น bar chart กันบ้างครับ bar chart by nation group ครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็คลิกที่ canvas ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกเป็น bar chart ตัวนี้ครับ stack bar chart เสร็จปุ๊บเราใช้เป็น nation group ครับ ก็ติ๊กเป็น nation group แล้วก็เป็น total arrival ครับฟึบเราได้กราฟมาแล้วด้วยความรวดเร็วผมมาวางไว้ตรงนี้ประมาณนี้แล้วกัน คราวนี้จะพบว่าสีครับจะออกมาเป็นสีแบบนี้หมดก็คือเป็นออกสีฟ้าฟ้าน้ำเงินนะครับ ซึ่งเป็นสี default ถ้าเราชอบก็โอเคนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ามันก็เหมือนเหมือนกันทุกคนไม่ค่อยสวยงามเนาะ มาลองเปลี่ยนสีกัน ซึ่งผมจะเปลี่ยนธีมเลยดีกว่า จะได้เปลี่ยนทั้งหมดเนาะ แล้วก็ดูสวยงามด้วยครับ วิธีการเปลี่ยนธีมง่ายมากครับ เราไปที่คำว่า view แล้วก็ลองเลือกธีมตรงนี้ครับ ลองคลิกเปิดออกมาปุ๊บ default คือธีมตัวนี้ครับ แต่ผมจะลองเปลี่ยนเนาะ ผมจะเปลี่ยนเป็น ประมาณตัวนี้แล้วกันครับ high rise นะครับ พอคลิกที่ high rise แบบนี้ปุ๊บจะพบว่าสีก็เปลี่ยนแปลงไป เราก็สามารถเลือกธีมที่เราต้องการได้เช่นกัน เสร็จปุ๊บครับผมอยากได้นะครับเป็น bar chart แต่ว่าลองโชว์ออกมาเป็นราย nation หรือว่ารายประเทศได้เลยนะครับ ก็เลือกออกมาเป็น bar chart เหมือนเดิมครับปุ๊บเราเลือกเป็นคำว่า nation นะครับกับ total arrival ฟึบนะครับเราก็ได้มาละเรียบร้อยฟึบ แต่คราวนี้ครับปัญหาคือเรามีจำนวนประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะมากประมาณสัก 60 ประเทศ ซึ่งมันค่อนข้างเยอะ งั้นผมจะขอเปลี่ยนครับ โดยจะสร้าง slicer เพื่อโชว์เป็น Nation Group ครับ มาลองสร้าง slicer กันนะครับ ผมก็คลิกที่ Canvas ทีหนึ่งก่อน แล้วก็ไปคลิกที่ Slicer ฟึบจากนั้นเราก็ใช้เป็นตัว Nation Group ครับแบบนี้ฟึบเช่นเดิมครับ Default จะเป็นตั้งตรงแบบนี้ซึ่งไม่ค่อยสวย ผมก็จะใช้เทคนิคเดิมครับ โดยเปลี่ยนให้เป็นแบบ horizontal ครับ ก็คลิกที่ตัวแปรงทาสีนะครับ เลือกคำว่า general นะครับ แล้วก็เปลี่ยน orientation เป็นคำว่า horizontal เหมือนเดิมประมาณนี้เนาะนะครับ เดี๋ยวขอจัดระเบียบนิดนึงนะครับ โอเค เราได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ทดสอบครับผมคลิกเป็น East Asia ก็จะเป็นประเทศเฉพาะใน East Asia หรือว่ายุโรปก็จะเป็นประเทศในยุโรป แต่เห็นความผิดปกติไหมครับ ใช่ครับ กราฟ 2 อันนี้ครับ มันจะโดนฟิลเตอร์ให้เหลือแค่ยุโรปอย่างเดียว ซึ่งมันไม่ work เนาะนะครับ 2 ตัวนี้มันควรจะคงนะครับ เป็นทั้ง 7 Nation Group ดังนั้นเราจะมาปรับให้เจ้าตัวนี้ครับ ไม่ผลกับเจ้าตัวโดนัทและ bar chart ตัวนี้กันนะครับ วิธีการง่ายมากครับ เราคลิกที่ Slicer ก่อน จากนั้นไปที่คำว่า Format ครับ แล้วเลือกคำว่า Edit Interaction ตรงนี้ครับ พอคลิกไปปุ๊บครับ มันจะบอกว่านะครับ ถ้าเราคลิกตัวนี้ครับ จะปรับให้เป็นแบบใด Default ครับ จะเป็นไอคอนรูปฟิลเตอร์แบบนี้ครับ ผมจะปรับให้ไม่ผลก็คือไปคลิกที่ไอคอนตรงคำว่า none ครับ พอคลิกไปแบบนี้ฟึบนะครับ จะพบว่าตัวนี้ไม่ผลแล้ว หรือว่าตัวนี้บ้างครับ Default ครับ เป็นรูปไอคอนเป็นแบบฟิลเตอร์ครับ ผมก็ไปคลิกไอคอนเป็นแบบคำว่า none ปุ๊บ ก็จะไม่ผล แปลว่าเราปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ไปคลิกซ้ำคำว่า Edit Interaction เพื่อกลับมาที่โหมดปกติ ลองมาทดสอบครับ ผมคลิกคำว่า Middle East ครับ จะพบว่าเปลี่ยนแค่กราฟตัวนี้ตัวเดียว หรือว่าคลิกคำว่า East Asia นะครับ ก็ปรับแค่กราฟนี้ 2 กราฟนี้ไม่ปรับเนาะ คราวนี้เราจะมาสร้างกราฟแผนที่กัน เช่นผมอยากสร้างบริเวณขวาล่างตรงนี้ แต่ว่าแนะนำว่าก่อนจะใช้กราฟแผนที่ครับ เราควรจะบอกโปรแกรมก่อนว่าคอลัมน์นี้ครับเป็นชื่อประเทศ เช่นเรามีคอลัมน์ที่ชื่อว่า nation ครับ ผมก็ไปคลิกคอลัมน์ที่ชื่อว่า nation พอคลิกปุ๊บครับ จะมี ribbon ใหม่ชื่อว่า column 2 ครับ หาคำนี้ครับ data category ครับ default เป็น uncategorized ครับ ผมไปคลิกครับ แล้วบอกว่าตัวนี้เป็นประเทศเนาะ เลือกคำว่า country พอคลิกไปฟึบ ลองสังเกตครับว่าที่ nation ครับจะมีไอคอนรูปโลกโผล่ขึ้นมา ตัวนี้ครับเป็นการบอกโปรแกรมว่าอ๋อตัวนี้ครับเป็นข้อมูลเกี่ยวกับแผนที่เนาะนะครับ แนะนำว่าก่อนใช้กราฟแผนที่พยายามบอกโปรแกรมก่อนว่ามันเป็นอะไร เพื่อให้มันหาข้อมูลได้ง่ายขึ้น เสร็จปุ๊บมาลองสร้างกราฟแผนที่ครับ ก็คลิกที่ Canvas โล่งๆก่อนครับ แล้วก็คลิกตัวนี้ครับ Map พอคลิกไปฟึบเราใช้เป็น nation ก็คลิกเป็น nation ปุ๊บแล้วก็ใช้นะครับ measure เป็น total arrival คลิกไปฟึบ จะพบว่าขึ้นมาเรียบร้อย ตอนนี้เราคลิกเป็นตัว East Asia เนาะ ทดสอบครับผมคลิกเป็นยุโรปก็จะขึ้นประเทศออกมาเป็นยุโรป หรือว่าคลิกเป็น Middle East ครับ ก็จะขึ้นออกมาเป็น Middle East เช่นเดียวกัน แต่ข้อเสียก็คือสังเกตว่าทุกอันครับจะเป็นสีเขียวหมดเลย เช่นนะครับ East Asia ก็สีเขียวนะครับ ยุโรปก็สีเขียว หรือว่าถ้าเกิดผมไม่คลิกล่ะ เช่นยกเลิกการคลิกครับ จะโชว์ทั้งโลกก็เป็นสีเขียวหมด แบบนี้มันก็โอเค แต่ผมอยากให้ East Asia เป็นสีฟ้านะครับ ยุโรปเป็นสีเหลือง หรือว่า South Asia เป็นสีส้ม สามารถทำได้ง่ายมากครับ โดยนะครับ ผมจะคลิกที่ตัวกราฟแผนที่ก่อน สังเกตว่าจะมีคำว่า legend ครับ และผมดึงคำว่า nation group ครับไปใส่ที่ legend แบบนี้ฟึบจะพบว่ามันปรับสีให้เรียบร้อยครับ แปลว่า 1 country group ก็คือ 1 สีนะครับ เทคนิคนี้ทำได้เพราะว่าข้อมูลของเราครับใน Data View ครับ 1 ประเทศนั้นล็อกกับแค่ 1 Nation Group เท่านั้นครับ มาดูกันต่อเนาะผมกลับไปที่ Report View นะครับ คราวนี้จะพบว่าด้านบนครับมีบอก Legend เป็น Nation Group ซึ่งผมคงไม่ต้องการบอกเนาะมันดูเกะกะ งั้นมาปรับกัน ส่วนนี้ชื่อว่า Legend ครับ แล้วก็คลิกที่กราฟ Map ก่อน แล้วไปคลิกที่ตัวแปรงทาสีครับ เจอคำว่า Legend Default เป็น on นะผมปรับเป็น off จะได้ไม่โชว์ แบบนี้ดูง่ายขึ้นใช่ไหมครับ ต่อมาครับรูปแบบครับ แบบนี้มันก็ดูสวยดี แต่มันดูมีรายละเอียดเยอะไปหน่อยครับ ผมต้องการให้มันดูโล่งๆครับ เราสามารถปรับได้ครับ ผมจะไปที่คำว่า map style ครับ พอคลิกเป็น map style ครับ จะพบว่า default เป็นธีมแบบ road ก็คือแบบนี้ครับ เราสามารถปรับได้ครับ เช่นผมลองปรับเป็นแบบ light ครับ แล้วเป็นแบบ light ปุ๊บ จะพบว่าก็จะดูโล่งขึ้นใช่ไหมครับ สามารถเลือกนะครับแบบธีมต้องการได้นะครับ ซึ่งมีอยู่หลายแบบก็ลองเลือกได้เนาะผมเลือกเป็นแบบ light แบบนี้นะครับ ทดสอบครับ ถ้าผมลองคลิกเป็นที่ East Asia ก็น่าจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ เสร็จปุ๊บผมขอย่อหน่อยเนาะนะครับ เอาประมาณนี้ก็พอ คราวนี้ผมอยากได้การ์ดครับบอกว่าจำนวนนักท่องเที่ยวครับมีทั้งหมดกี่คน แล้วก็ประเทศที่มากสุดนะครับมีกี่คน เช่นมาลองสร้างการ์ดกัน ผมก็คลิกที่ Canvas ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเลือกการ์ดตัวนี้ครับ คลิกการ์ดมาปุ๊บ เสร็จปุ๊บตัวแรกครับต้องการได้จำนวนนักท่องเที่ยวครับ ก็คลิกที่ total arrival แบบนี้ปุ๊บ ได้ออกมาที่ 4 ล้านแบบนี้ฟึบนะครับลองปรับนิดหนึ่งปุ๊บโอเค แต่ว่า default นั้นนะครับ มันจะไม่โชว์ทศนิยม มันจะปรับให้เหมาะสม ซึ่งผมต้องการให้มันโชว์จะได้เห็นเยอะหน่อยเนาะ เช่นอาจจะเป็น 3.8 หรือ 3.6 มาลองปรับกันครับ ก็คลิกที่ตัวการ์ดก่อน จากนั้นไปที่ตัวแปรงทาสีครับ แล้วหาคำว่า data label ครับ เสร็จปุ๊บครับ ลองไล่มาครับ จะมีคำว่า value decimal places ครับ default เป็น auto นะผมปรับเป็น 1 ครับ แล้วก็ enter ปุ๊บโชว์มาเป็น 3.7 แบบนี้น่าจะดูง่ายกว่า ทดลองเปลี่ยน slicer ครับ ผมเปลี่ยนเป็นยุโรป จะพบว่าตัวเลขนี้เป็นของยุโรปก็คือ 2.1 หรือว่าคลิก Middle East ก็จะเปลี่ยนออกมาเป็นของ Middle East ก็คือ 79.7K หรือถ้าผมไปคลิกที่อิสราเอลครับ ก็จะเกิดการฟิลเตอร์ให้เหลือแค่อิสราเอลก็คือ 29.4K ผมขอคลิกซ้ำเพื่อยกเลิกอิสราเอล คราวนี้ครับผมอยากได้ตัวการ์ดสักการ์ดหนึ่งตรงนี้ครับ เป็นตัวเลขของทั้งหมดเลย แปลว่านะครับผมต้องการตัวเลขมีค่าเท่ากับทั้งหมด หรือว่าเท่ากับการไม่คลิก ต้องการได้ตัวเลขออกมาเป็นนะครับ 6.7M ตลอด แปลว่าถ้าผมไปคลิกที่ East Asia ครับ ตัวเลขตรงนี้ก็จะต้องไม่เปลี่ยนครับ ต้องเป็นที่ 6.7M ดังนั้นนะครับผมจะต้องไปสร้าง measure ใหม่ครับว่ามันต้องเป็นตัวเลขที่เป็นของทั้งหมด โดยมันจะรับเงื่อนไขแค่อย่างเดียวคือตัวปีนะครับ ผมจะรับแค่ปีอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเป็นเงื่อนไขของ nation group หรือว่า nation เราจะไม่ใช้เลย เราต้องไปเขียน measure เพิ่มครับ โดยใช้ฟังก์ชันหลักคือ calculate แต่ว่าต้องบอกว่าให้ยกเลิกทุกเงื่อนไข ยกเว้นปี ต้องใช้คู่กับฟังก์ชันที่ชื่อว่า ALLEXCEPT มาลองสร้างกัน เช่นผมคลิกที่คำว่า new measure ตั้งชื่อ measure ครับ ผมตั้งชื่อว่า all arrival แล้วกันครับ เราใช้ฟังก์ชันคือ calculate ครับ ก็ calculate กด tab expression ก็คือต้องการหาค่าของอะไรครับ ก็ต้องการหาค่าของตัว total arrival ครับ แต่ว่าตัว total arrival เป็น measure ครับ เราสามารถได้ใช้ด้วยการพิมพ์มาครับ วงเล็บก้ามปูเปิดแบบนี้ครับ แล้วก็กด tab ได้เลย คอมมาต่อมาคือ filter 1หรือว่าเงื่อนไขครับ เราต้องการปฏิเสธทุกเงื่อนไขแต่รับแค่เงื่อนไขที่เป็นปีเท่านั้นนะครับ เราใช้ ALLEXCEPT ครับ ก็ all นะครับ ex นะครับ ALLEXCEPT เลือก tab ALLEXCEPT ต้องการอยู่ 2 argument ครับ นั่นคือ table name และ column name 1 แปลว่านะครับ เราจะเลือก table ครับ เป็นตัวหลักครับ ก็คือ table ชื่อ t raw data comma ต่อมาคือคอลัมน์ที่เราจะยกเว้นครับ เราต้องการยกเว้นแค่ปี ก็เลือกเป็นนะครับ t raw data year นะครับ ปิดวงเล็บของ ALLEXCEPT แล้วก็ปิดวงเล็บของ calculate ด้วย สังเกตว่าจะมีการปิดวงเล็บ 2 ชั้นนะครับ แล้วก็ชั้นที่ 2 ตัวนี้ครับ จะมีการไฮไลท์ mark คู่กับ calculate ตัวนี้ครับ enter ฟึบเราได้ละตัว all arrival ผมขอปรับ format เนาะก็ไปใส่คอมมาด้วยละกันแบบนี้ปึ๊บนะครับ จากนั้นเรามาลองทดสอบเจ้าตัว measure นี้กันครับ ผมจะสร้างเป็นการ์ดเนาะแต่ผมจะไม่อยากสร้างใหม่ ผมใช้การ copy แล้วกันเนาะก็คลิกเจ้าตัวนี้ครับ Ctrl C นะครับ แล้วก็คลิกที่ Canvas โล่งครับ Ctrl V ฟึบนะครับ แบบนี้มาเรียบร้อยครับ แล้วผมจะเปลี่ยนครับจาก total arrival ครับ ผมจะใช้เป็นตัว all arrival แทนครับ แบบนี้ลากมาใส่ทับไปเลยปึ๊บได้เป็น 6.7 ทดสอบครับ ถ้าผมคลิกเป็นยุโรปครับ จะพบว่าตัวนี้นะครับเป็น 2.1 ตัวนี้จะไม่เปลี่ยน หรือถ้าเกิดผมเปลี่ยนปีนะครับ เช่นผมไปคลิกเป็นปี 19ปุ๊บจะพบว่าตัวเลขเปลี่ยนเป็น 39.9 นะครับเดี๋ยวผมขอขยายหน่อยนะครับ จะได้ดูชัดนิดหนึ่งอึ๊บ39.9 m แปลว่ามันจะรับแค่ปีครับ เช่นคลิกเป็นปี 20 นะครับ แบบนี้ครับ มันจะรับเงื่อนไขเป็นปี แต่ว่าถ้าผมไปคลิกที่ Nation Group ครับ ไปคลิกเป็น Middle East แบบนี้ครับ มันจะไม่รับครับ เพราะว่ามันจะรับแค่ year นั่นคือความหมายของ ALLEXCEPT ต่อมาครับผมอยากได้อีกสักการ์ดตัวหนึ่งครับ ตรงนี้แล้วกัน โดยนะครับอยากได้จำนวนสูงสุดของประเทศนั้นๆ เช่นเคสนี้ครับ ถ้าเราเลือกเป็น Middle East ครับ มันต้องโชว์ตัวเลขนะครับว่าอิสราเอลนะครับมีมากี่คน หรือว่าถ้าผมไปคลิกเป็นยุโรปมันต้องขึ้นนะครับ ตัวเลขมากสุดของนะครับกลุ่มนั้นก็คือรัสเซียว่ามีทั้งหมดกี่คน ซึ่งเคสนี้ต้องเอามาที่ 587,000 คน แปลว่า measure นี้ครับ มันต้องหาค่ามากสุด ถ้าเราต้องการหาค่ามากสุด นึกถึงฟังก์ชัน max จริงไหมงั้นมาลองสร้างกัน ผมไปคลิกที่ new measure จากนั้นตั้งชื่อว่า max arrival เราต้องการได้ค่ามากสุดครับ ก็ max ได้เลยครับ max ของคอลัมน์ชื่อ arrival แต่ว่าเวลาอ้างคอลัมน์ต้องบอกชื่อตารางด้วยก็คือที่ raw data คอลัมน์ชื่อ arrival ปิดวงเล็บ enter ฟึบเช่นเดิมครับ ผมขอปรับ format โดยการใส่คอมมาแบบนี้แล้วกันปึ๊บ โอเค เราได้ max arrival มาแล้ว มาลองทดสอบ measure ใหม่กันครับ เช่นผมจะสร้างเป็นการ์ดอีกตัวหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อความง่ายครับ ผมก็จะ copy ครับ ก็คลิกอันเดิมนะครับ แล้วก็ Ctrl C นะครับ คลิกที่ว่างๆครับ Ctrl V ฟึบได้ใหม่มาเรียบร้อยครับ ลองมาทดสอบครับ ผมจะเปลี่ยนครับจากเดิมเป็น all arrival ครับ ผมจะเปลี่ยนเป็นคำว่า max arrival ก็ลากมาทับแบบนี้เลยฟึบขยายนิดนึงครับปึ๊บได้ 587.2K Test ครับ ผมคลิกเป็นที่ East Asia ครับ จะพบว่าได้ที่ 1.2M ซึ่งนั่นคือตัวเลขของ China เอง นี่คือความหมายของคำว่า max arrival คราวนี้ผมอยากได้เป็น text บอกด้านซ้ายครับว่าเป็น analysis by year ครับ ก็ใช้ text box ได้เลยครับ ผมก็ไปที่คำว่า insert ครับ แล้วหาคำว่า text box ครับปึ๊บ ก็จะได้ text box ออกมาครับ แล้วก็ลองพิมพ์ครับ analysis by year ครับ ซึ่งตรงนี้ครับเราสามารถที่จะปรับฟอนต์ได้ครับ ผมก็อาจจะใช้วิธีการลากครอบครับ แล้วก็ไปปรับฟอนต์ครับ เช่นผมปรับเป็นสัก 36 แบบนี้ก็ได้ครับ ลองปรับความเล็กความใหญ่ได้หมดเลยเนาะนะครับ หรือว่าจะปรับนะครับเป็นตัวเอียงนะครับ หรือว่าตัวหนาก็ได้เช่นกัน ผมขอปรับเป็นแค่ตัวเอียงแล้วกัน แล้วก็ขอนำไปวางที่มุมบนซ้ายแล้วกันนะครับ ก็ลากขึ้นไปประมาณนี้ เสร็จปุ๊บเรามาลองปรับเรื่องของความสวยงามกันนะเท่านี้เราก็ได้แดชบอร์ดตามต้องการแล้ว เดี๋ยวมาสร้างแดชบอร์ดเพิ่มเติมกัน แต่ว่าคลิปนี้ยาวมากแล้ว เดี๋ยวมาคุยกันต่อในคลิปถัดไปครับ